สวัสดีค่ะ ในวันนี้สำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ จะมาสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ฉบับที่พศนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดรปกป้องศรีสนิท คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสำหรับภาพรวมของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ เป็นการทบทวนแก้ไขกฎหมาย พระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับที่ สาม นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก มาตรา โดยมีสาระสำคัญจำนวน หก ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพิ่มบทนิยามผู้ต้องหา และแก้ไขบทนิยามค่าทดแทนและพนักงานอัยการ
สอง การเพิ่มการช่วยเหลือแก่ผู้ต้องหาที่อัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องและไม่ได้กระทำความผิด และการขยายการช่วยเหลือแก่จำเลยหรือแพะที่ศาลตัดสินยกฟ้อง สาม การแจ้งสิทธิ์แก่ผู้เสียหาย ผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญา
สี่ การขยายระยะเวลาการยื่นคำขอจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปี ห้า การเพิ่มช่องทางการช่วยเหลือผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
และ หก การกำหนดให้เงินเยียวยาไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้กลุ่มงานกฎหมายหนึ่งสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรปกป้องศรีสนิท คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้การสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาฉบับที่พศ ซึ่งบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนะคะสำนักกฎหมายจะนำไปเผยแพร่ในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวของสำนักกฎหมาย และมีการเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาค่ะ โดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ จะมีคุณพัชราภุกเศรษฐี วิทยากรชำนาญการพิเศษ และคุณบุษกรวิทยานุกร นิติกรชำนาญการเป็นผู้สัมภาษณ์ค่ะ
ท่านอาจารย์คะขออนุญาตสอบถามในประเด็นแรกเลยนะคะว่าร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาเนี่ยค่ะมีความแตกต่างจากกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันอย่างไรบ้างคะ
ครับตัวร่างพรบฉบับนี้นะครับผมพูดในส่วนที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับของสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับอันที่หนึ่งก็คือมีการเพิ่มการให้ค่าทดแทนกับผู้ต้องหาที่ถูกคุมขังนะครับซึ่งในกฎหมายปัจจุบันเนี่ยไม่มีนะครับกฎหมายปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้ค่าทดแทนกรณีของผู้ที่เป็นจำเลยนะครับที่ศาลยกฟ้องและไม่มีความผิดและถูกคุมขังอยู่ในระหว่างการสอบสวนระหว่างพิจารณาอันเนี้ยกฎหมายปัจจุบันเขาก็จะเขาจะให้ค่าทดแทนตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหามาเป็นเวลานานมากแล้วครับก็คือว่า เขายังบางคนเขายังไม่ถึงเป็นขั้นจำเลยอะฮะเขาเป็นขั้นผู้ต้องหาอยู่ในระหว่างสอบสวนระหว่าง ระหว่างการสั่งคดีของอัยการและอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาแต่เขาต้องถูกขังอยู่ในระหว่างสอบสวนเนี่ยเมื่อเขาไม่มีสถานะเป็นจำเลยมันก็ไม่เข้ากฎหมายปัจจุบันถูกไหมฮะ ด้วยเหตุเนี้ยเขาก็ไม่รับการเยียวยา กฎหมายร่างพรบฉบับเนี้ยอันเนี้ยคือข้อที่ดีขึ้นและเป็นข้อที่ที่ปรับปรุงในทางที่ดีมากๆนะครับก็คือเขาเพิ่มค่าทดแทนให้กับผู้ต้องขังให้กับผู้ต้องหานะครับที่แม้จะยังไม่ใช่จำเลยแต่เป็นแค่ผู้ต้องหาที่ถูกคุมขังด้วยอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในในปัจจุบันนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ที่เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นและดีขึ้นมากๆสำหรับสำหรับกฎหมายฉบับนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะครับและดีขึ้นในร่างพรบฉบับนี้เมื่อเทียบกับกฎหมายปัจจุบันนะครับก็คือมีการกำหนดให้มีการแจ้งสิทธิผู้เสียหายจำเลยและผู้ต้องหาด้วยฮะ เราเราเราเป็นที่ทราบกันทั่วไปนะครับว่าประชาชนนะครับที่เขาเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย ไม่ว่าเขาเข้ามาเพราะเขาเป็นผู้เสียหายเขาเข้ามาเป็นฐานะเป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยเขาเป็นประชาชนที่เขาไม่รู้กฎหมายหรอกครับเขาไม่ทราบสิทธิ์ที่เขาพึงมีตามกฎหมายนะครับมันก็จะเกิดความความแตกต่างกันระหว่างคนที่มีความรู้กฎหมายกับไม่มีความรู้กฎหมายนะครับ บางทีเขามีสิทธิ์ในฐานะเป็นผู้เสียหายที่ได้รับการได้รับการเยียวยานะครับได้รับค่าตอบแทนนะครับตามกฎหมายฉบับปีสี่สิบสี่บางทีก็เป็นจำเลยที่เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยียวยาจากค่าทดแทนนะครับตามกฎหมายปีสี่สิบสี่ แต่เขาเหล่านี้เขาอาจจะไม่ทราบว่าเขามีสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับเมื่อเขาไม่ทราบเขาก็สูญเสียสิทธิ์ในการที่เขาจะยื่นรับค่าตอบแทนพวกนี้ไปนะครับ ร่างพรบฉบับนี้ก็จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้แหละฮะก็คือว่ากำหนดให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่เกี่ยวข้องต้องแจ้งสิทธิ์ให้ผู้เสียหายทราบเช่นเมื่อเขาเป็นผู้เสียหายที่อยู่ในข่ายในการได้รับการเยียวยา จากค่าตอบแทนตามพรบฉบับนี้นะครับเจ้าหน้าที่รัฐต้องแจ้งสิทธิ์ให้เขาทราบนะครับส่วนเขาจะยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ที่ในภาพรวมเนี่ยที่ผมเห็นว่าเป็นเป็นกฎหมายที่ที่เข้ามาแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังมีข้อสังเกตนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้มีการใช้มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่สี่แล้วนะครับมีการแก้ไขไปไปครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะครับและครั้งนี้ก็จะเป็นการแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทุกการแก้ไขเนี่ยก็เป็นความพยายามนะครับที่จะทำให้การเยียวยานะครับผู้เสียหายกับจำเลยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นที่สิ่งที่น่าชื่นชม แต่อย่างไรก็ตามข้อสังเกตที่ผมมีนะครับก็คือว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ฮะในเรื่องการการกำหนดการเยียวยาผู้เสียหายหรือจำเลยที่เขาถูกยกฟ้องนะครับซึ่งผมยกเป็นสองประเด็นแล้วกันนะครับที่ ที่แม้จะมีร่างพรบฉบับนี้แล้วแต่มันก็ยังไม่แก้ปัญหาสองประเด็นนี้นะครับเลยอาจจะฝากไว้เป็นคำถามฝากไว้เป็นการบ้านสำหรับท่านสมาชิก นะครับสสสวหรือสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติทั้งหลายที่สามารถที่จะปรับกฎหมายให้ดีขึ้นได้และและสามารถทำให้การเยียวยาได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ดีที่สุดได้นะครับสองเรื่องที่ผมฝากไว้ซึ่งยังไม่มีในร่างพรบฉบับนี้นะครับแต่เป็นประเด็นที่ที่น่าที่น่าจะทำให้มันมีและก็ดีขึ้นได้นะครับก็คือระบบรับช่วงสิทธิ์นะครับ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับก็คือปัจจุบันเนี่ย เงิน ที่ใช้ในการเยียวยาผู้เสียหายตามพรบปีสี่สิบสี่นี้รวมทั้งเงินที่ใช้ค่าต่อค่าทดแทนจำเลยที่เขาเป็นแพะในคดีอาญาตามกฎหมายฉบับนี้นะครับเป็นเงินรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกง่ายๆว่ารัฐบาลเอาเงินงบประมาณแผ่นดินจ่ายให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราก็ไม่สามารถที่จะรับช่วงสิทธิ์ของผู้ที่ได้รับเงินเพื่อไปเรียกร้องจากคนที่ก่อความเสียหายที่แท้จริงได้ฮะส่วนง่ายคือหนึ่งเป็นเงินรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราก็จ่ายแบบ แบบค่อนข้างจำกัดค่อนข้างจำกัดแปลว่าอะไรก็คือว่าผู้เสียหายที่ถูกฆ่าผู้เสียหายที่ถูก ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายที่ถูกข่มขืนต่างๆเนี่ยนะครับสมมุติเขามีสิทธิ์เรียกร้องความเสียหายจากผู้กระทำความผิดนะครับ เป็นหลักล้านน่ะสักห้าล้านเจ็ดล้านอย่างเงี้ยนะครับ ตัวพรบฉบับเนี้ยเนื่องจากเป็นเงินจากรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลก็ไม่สามารถรับช่วงสิทธิ์อะไรได้ใช่ไหมครับเราก็กำหนดเพดานฮะก็จ่ายประมาณสักแสนสองแสน จ่ายเป็นคล้ายๆเป็นเป็นการจ่ายเพื่อให้ ให้เป็นการเยียวยาเบื้องต้นนะครับแต่ถามว่ามันไปเยียวยาผู้เสียหายเขาจริงๆหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ฮะเป็นการจ่ายเพียงเบื้องต้นและจำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจากงบประมาณรัฐความเสียหายที่ผู้เสียหายได้รับจริงๆอีกเต็มไปหมดทำยังไงฮะกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่ครอบคลุมถึงกฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าผู้เสียหายก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเอาเอง ไปเรียกค่าเสียหายจากผู้ก่อเหตุผู้กระทำผิดทางแพ่งหรือไปยื่นคำร้องตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง วิอาญาขอค่าเสียหายในคดีอาญาเอาเองนะครับก็เป็นภาระของผู้เสียหายเขาอีกนะครับคราวนี้ระบบที่ผมจะมีเป็นตัวอย่างให้ให้ให้ท่านดูนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าประเทศไทยเราสามารถไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยมันก็จะเป็นการเยียวยาผู้เสียหายได้อย่างดีขึ้นก็คือระบบของฝรั่งเศสฮะ ท่านฮะคือ คือในกฎหมายฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีการเยียวยาแบบเราเหมือนกันผู้เสียหายในความผิดเกี่ยวกับเพศในความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายต่างๆเนี่ย เขาสามารถขอรับเงินค่าเสียหายพวกนี้จากกองทุนเยียวยาของรัฐเนี่ยนะครับได้แบบเต็มที่เต็มความเสียหายครับ สรุปง่ายๆคือสมมติเขาบอกเขาเนี่ยมีความเสียหายคดีเนี่ยห้าล้านบาทนะครับสมมตินะสมมติ กองทุนเนี่ยจะจ่ายให้เขาห้าล้านบาทนะ เพื่อเป็นการเยียวยาความเสียหายทั้งปวงที่เขาได้รับจากการกระทำความผิด และตัวกองทุนเนี่ยนะครับของฝรั่งเศสเขาเขาจะไปรับช่วงสิทธิผู้เสียหายเพื่อไปเรียกร้องจากผู้ที่เป็นผู้กระทำความผิดที่แท้จริง เรียกง่ายๆว่ารัฐออกหน้าจ่ายเงินให้ผู้เสียหายไปก่อนและรัฐก็เอาสิทธิ์ของผู้เสียหายมาอยู่ที่รัฐและรัฐก็จะไปฟ้องเรียกเอากับผู้ที่กระทำความผิดอย่างแท้จริงนะครับ ข้อดีของเรื่องระบบนี้คืออะไรหนึ่งเราสามารถเยียวยาผู้เสียหายได้เต็มที่ เต็มความเสียหายที่เขาพึงได้รับ นะครับดีกว่าปัจจุบันที่เราเยียวยาประมาณสักแสนสองแสนสามแสนอยู่แค่นี้มันก็ไม่ครบความเสียหายที่เขาพึงได้รับนะครับ ข้อดีที่สองก็คือว่า เราสามารถที่จะไปไล่เบี้ยเอากับคนที่กระทำความผิดที่แท้จริงซึ่งเป็นคนที่ควรจะจ่ายค่าเสียหายที่แท้จริงได้เพราะผู้เสียหายเขาให้สิทธิ์ ในการเรียกร้องมากับรัฐแล้วรัฐก็ไปเรียกร้องความเสียหายเอานะครับผมว่าระบบเนี้ยถ้า ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับสสสวท่านเห็นประเด็นเนี่ยท่านอาจจะนำไปสู่การพัฒนากฎหมายตรงนี้ให้ทำอย่างไรว่าอย่างน้อยที่สุดเราสามารถเยียวยาผู้เสียหายเขาได้มากขึ้น ด้วยเงินที่มากขึ้น และเราขอรับช่วงสิทธิ์เขามาเพื่อเรียกเอากับผู้กระทำผิดได้ไหมซึ่ง กฎหมายปัจจุบันทำไม่ได้ร่างที่กำลังจะแก้ก็ไม่ไม่เปิดช่องให้ทำได้นะครับอันนี้คือคือแนวคิดที่ผมเห็นว่าน่าจะทำให้เกิดขึ้นในในกฎหมายไทยในอนาคตได้ แต่ก็มีข้อสังเกตบางคนอาจจะบอกนะครับบอกว่าผู้กระทำผิดเขาไม่มีตังค์หรอกเพราะฉะนั้นรับช่วงสิทธิ์มาไม่มีทางที่จะไปไล่เบี้ยเขาได้หรอกนั่นครับไล่เบี้ยได้ไล่เบี้ยไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดมันเป็นหน้าที่ของรัฐหรือเปล่า ที่จะต้องเยียวยาผู้เสียหายอย่างเต็มที่ในสิ่งที่เขาเป็นผู้เสียหายที่น่าเห็นใจอย่างยิ่งนะครับ เราไม่ใช่ควรที่จะบอกว่าคุณก็ไปเรียกร้องเอาเองแล้วรัฐเราจ่ายเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่เราให้คุณเป็นการเยียวยาเบื้องต้นอันนี้ผมเลยมองว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราควรพัฒนามากขึ้นนะครับส่วนรายได้เนี่ยมาจากหลากหลายนะครับถ้าท่านสามารถเอางบประมาณของรัฐมาได้ ท่านสามารถทำแบบฝรั่งเศสก็ได้ฮะรายได้ที่เอามาเยียวยาผู้เสียหายเนี่ย ฝรั่งเศสเขาหักเปอร์เซ็นต์นะครับ จากสัญญาประกันภัยของคนทั้งประเทศเข้าสู่กองทุน คนที่ประกันรถยนต์คนที่ประกันไฟไหม้ประกันอุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ยต้องไปทำสัญญากับบริษัทประกันถูกไหมฮะในฝรั่งเศส เขาก็บอกว่าไอ้สัญญาประกันเนี่ย เบี้ยประกันจำนวนเท่าไหร่ขอหักมานิดเดียวเองฮะจากสัญญาประกันทั่วประเทศเพื่อเข้าสู่ระบบ กองทุนเยียวยาผู้เสียหายนี้ผู้เสียหายเขาจะได้รับค่าชดเชยเต็มที่เต็มร้อยไป รายได้ของกองทุนในการเยียวยาผู้เสียหายมันก็จะโตขึ้นทุกๆปีโตขึ้นจากอะไรโตขึ้นจากการหัก เปอร์เซ็นต์เล็กน้อยจากสัญญาประกันที่คนทั้งประเทศเขาได้ทำขึ้น อันนี้ก็คือแนวคิดของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนทั้งประเทศหรือ solidarity นะครับที่ที่เขาใช้ในฝรั่งเศส ซึ่งผมเห็นว่า จะดีถ้าเรามาใช้ได้ในประเทศไทย และเราสามารถที่จะ อันที่หนึ่งคุ้มครองผู้เสียหายได้มากขึ้น เยียวยาผู้เสียหายได้เต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้น และรัฐก็สามารถที่จะเยียวยาได้อย่างยั่งยืน เพราะสามารถไปไล่เบี้ยเอากับคนก่อเหตุที่แท้จริงได้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่ผมเห็นว่ายังน่าจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ จากกฎหมายปัจจุบันรวมทั้งร่างกฎหมายที่กำลังจะมีด้วยนะครับ ก็คือว่า เรายังให้การชี้ขาดว่าตกลงแล้วผู้ที่เป็นจำเลยที่ศาลยกฟ้องและถูกขังเนี่ยนะครับเขาควรได้รับการเยียวยาหรือไม่เนี่ยเรายังให้เป็นอำนาจกรรมการอยู่ฮะหมายถึงกรรมการยังพิจารณาอยู่ว่าว่าคนที่ ที่ศาลยกฟ้อง เขาเป็นคนประเภทที่ทำผิดหรือไม่ทำผิดหรือถูกสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ต่างๆ กรรมการก็จะจ่ายเงินเยียวยา ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับก็คือว่า เขาไม่ค่อยจ่ายกันฮะ เท่าที่ผมทราบมานะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะคนที่ศาลยกฟ้องนะฮะผมเรียนท่านทราบก็คือจำเลยที่ศาลพิพากษายกฟ้องเนี่ย จะออกมาเป็นสามลักษณะฮะสรุปง่ายๆคืออันที่หนึ่งศาลยกฟ้องเพราะจำเลยเขาไม่มีความผิดเลย ผมเรียกว่ายกสีขาวแล้วกันฮะยกว่าจำเลยขาวบริสุทธิ์อย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาจ่ายไม่มีปัญหานะครับ ประเด็นที่สองจำเลยที่ศาลยกฟ้องเนี่ยนะครับเขายกฟ้องเพราะ ศาลเห็นว่าพยานหลักฐานยังมีข้อสงสัยว่าจำเลยทำผิดหรือไม่ จึงยกประโยชน์ความสงสัยให้กับจำเลยและยกฟ้องปล่อยตัวไปตามหลัก presumption of innocence นะฮะ ยกอันที่สองเนี่ยเขาเรียกว่ายกเพราะเหตุสงสัย ยกเพราะเหตุสงสัยแปลว่าอะไร แปลว่าศาลก็ยังไม่แน่ใจไงฮะว่าจำเลยผิดหรือจำเลยไม่ได้ทำผิดจำเลยบริสุทธิ์หรือจำเลยผิดศาลยังไม่แน่ใจแต่ศาลยกประโยชน์ความสงสัยให้จำเลยจึงยกฟ้องโดยเหตุสงสัย ยกสงสัยเนี่ยนะครับผมใช้คำว่ายกสีเทาๆแล้วกัน คือศาลก็ยังไม่แน่ใจอ่ะจำเลย ผิดหรือไม่ผิดสีเทาๆอย่างเงี้ยศาลก็ยังยกฟ้องให้ในกลไกของกฎหมายวิธีพิพากษาอาญาซึ่งทั่วโลกเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือว่ายกสงสัยเนี่ยมันมีมากกว่าครับท่านฮะ ยกที่เป็นยกขาว ยกฟ้องเพราะขาวบริสุทธิ์ไม่ทำผิดเนี่ยมันน้อยมากแทบจะไม่มีอ่ะส่วนใหญ่ศาลยกเพราะสงสัยหมดเมื่อยกสงสัยหมด จำเลยเขาถูกขังมานะครับและเขาก็ ถูกศาลยกเพราะเหตุสงสัยไปขอค่าตอบแทนนะครับจากกองทุนจากไม่ใช่กองทุนจากรัฐเนี่ยฮะตามกฎหมายพรบปีสี่สี่กรรมการก็มองว่าแหมมันก็ยังก็ยังสงสัยนะเทาๆนะเราไม่เอาเงินรัฐไปจ่ายให้คนเทาๆเขาก็ไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่น่าสนใจและเป็นความท้าทายนะครับว่า กฎหมายฉบับปัจจุบันไม่มีร่างพรบเท่าที่ผมดูก็ยังไม่มี เป็นไปได้ไหมฮะว่า ในเรื่องการที่เยียวยาจำเลยเนี่ยนะครับ เราให้อำนาจกับศาลที่พิพากษายกฟ้องไปเลยดิฮะ ไม่ต้องให้กรรมการเข้ามาเป็นคนดูว่าตกลงแล้วเทาๆจะเป็นแบบไหนจะให้ไม่ให้นะครับให้ศาลที่พิพากษายกฟ้องนั่นแหละเป็นคนสั่งไปเลยว่า คนนี้ยกเพราะบริสุทธิ์จริงๆคนนี้ยกเพราะเป็นเทาๆแต่เทาไปทำนองที่บริสุทธิ์ก็ควรจ่ายถ้าศาลบอกเนี่ยคนเนี้ยเรายกฟ้องยกฟ้องเพราะเขาเทาเพราะยังสงสัยแต่เทาประเภทที่เอียงไปทำนองเป็นผู้กระทำความผิด คดีอาญาเราก็ยังยกฟ้องอยู่นะแต่ค่าตอบแทน ในเรื่องจำเลยที่ได้รับการเยียวยาเราจะไม่ให้เพราะมันเป็นการยกแบบเทาเอียงไปทางดำผมก็มองว่าถ้าเรื่องพวกนี้แทนที่กรรมการจะพิจารณานะครับในตัวร่างกฎหมายให้กรรมการพิจารณาเนี่ยหรือในตัวกฎหมายปัจจุบันให้กรรมการพิจารณาเนี่ยท่านให้อำนาจศาลพิจารณาไปเลยฮะและมันจะรวดเร็วกว่าด้วยซ้ำและมันจะสามารถเยียวยาจำเลยที่เขาเป็นแพะได้อย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพกว่าเพราะว่า เขาไม่ต้องมายื่นขออีกทีฮะเรียกง่ายๆว่าเป็น one stop service ของศาลของกฎหมายเลยก็คือวินาทีที่ศาลยกฟ้องนะครับ และถ้าศาลเห็นว่าเขาเขาบริสุทธิ์หรือเทาๆเนี่ยแต่เทาๆเอียงไปทำนองบริสุทธิ์ ให้ศาลพิพากษาสั่งให้ให้รัฐบาลจ่าย กรณีที่เขาถูกขังในระหว่างสอบสวนระหว่างพิจารณาไปเลยอันนี้ก็เป็นสองข้อสังเกตนะครับที่ผมยังยังเห็นว่า ถ้านิติบัญญัติ เก็บไปเป็นประเด็นหรือเห็นเป็นประเด็นเพื่อพัฒนาและออกให้กฎหมายฉบับนี้ดีขึ้นก็จะเป็นสิ่งดีกับระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของไทยครับ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามในประเด็นถัดไปนะคะ ท่านว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าทุกวันนี้เรามีผู้เสียหายนะครับที่เป็นผู้เสียหายจากการทำผิดอาญาร้ายแรงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายข่มขืนเสรีภาพต่างๆนะครับ กฎหมายฉบับนี้ ในปัจจุบันรวมทั้งร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยก็จะให้ประโยชน์กับผู้เสียหายเหล่านี้ครับที่เขาถูกกระทำความผิดโดยที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์และอยู่ดีๆมาถูกคนร้ายกระทำเนี่ยนะครับ จะเป็นการให้ประโยชน์กับผู้เสียหายในการที่เราจะเยียวยาความเสียหายให้กับเขาเมื่อการเยียวยาดีขึ้นนะครับและดีขึ้นมากๆมันก็จะเกิดประโยชน์ให้กับผู้เสียหายเกิดประโยชน์ให้กับสังคมสังคมก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อคนที่เป็นคนที่ถูกกระทำความผิดเป็นคนที่ มีความเดือดร้อนขึ้นมามีคนร้ายมาทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย ทั้งรัฐทั้งสังคมก็เข้าไปช่วยกันดูแลโดยการเยียวยาความเสียหายกับเขาอันนี้คือส่วนดีๆในด้านของผู้เสียหายนะครับส่วนดีอีกอันนึงของร่างกฎหมายฉบับนี้ก็คือเรื่องของการเยียวยาผู้ต้องหาและจำเลยนะครับกระบวนการยุติธรรมทางอาญา อาจจะเกิดแพะขึ้นได้ในกระบวนการยุติธรรมทุกท่านคงทราบแพะก็คือคนที่เขาบริสุทธิ์แต่เขาต้องถูกจับถูกดำเนินคดีทั้งนั้นที่เขาบริสุทธิ์นะครับและแพะเหล่านี้ครับที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้าเขาต้องถูกขังในระหว่างสอบสวนพิจารณาโดยที่เขาไม่กระทำผิดนะครับมันเป็นความผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรม เราไม่ได้โทษนะครับว่าเกิดจากใครเนี่ยเกิดจากใครก็ต้องไปหาต้นทางในความเสียหายเอาแต่ว่าเมื่อเราเห็นแล้วแหละว่าเขาเป็นแพะและเขาเกิดจากความผิดพลาดในกระบวนการยุติธรรมและเขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับการคุมขังทั้งที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยนะครับ ผมว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับในปัจจุบันด้วยและการทำให้ดีขึ้นตามร่างกฎหมายฉบับนี้ก็จะสามารถเยียวยาผู้ต้องหาหรือจำเลยที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ซึ่งมันก็สะท้อนนะครับความ ความสะท้อนความ สะท้อนสิ่งที่ที่ควรจะเป็นให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมนะฮะโดยระบบกฎหมายอีกทั้งนะครับยังสอดคล้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนอีกด้วยก็คือว่าคนที่เป็นแพะในกระบวนการยุติธรรมเขามีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาเมื่อเขา เมื่อเขาพิสูจน์เมื่อเขาได้รับการการยกฟ้องปล่อยตัวในคดีอาญาเขามีสิทธิ์รับการเยียวยาตามหลักการของสิทธิมนุษยชนใน ไอ ซี ซี พี อาร์ อีกด้วยครับ
ค่ะต่อไปจะเป็นขออนุญาตเป็นประเด็นคำถามจากการอภิปรายในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรค่ะค่ะ ด้วยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะได้มีการเพิ่มหมวดขึ้นมาเป็น สี่ทับหนึ่ง การจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายให้กับผู้ต้องหาในคดีอาญาค่ะในทัศนะของท่านอาจารย์นะคะเห็นว่าหลักการนี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยคุ้มครองผู้ต้องหาในคดีอาญาให้ได้รับการชดเชยเยียวยาตามหลักของความเท่าเทียมกันหรือ equality อย่างไรบ้างคะท่านอาจารย์คะ
ฉบับนี้มีส่วนดีที่ขยายไปคุ้มครองผู้ต้องหาที่ที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยนะครับผมตอบสองอันแล้วกันนะครับในเชิงความเป็นธรรมให้กับสังคมเนี่ย การขยายนะครับการเยียวยาผู้ต้องหาที่ที่เขาเป็นแพะในคดีอาญาเนี่ยนะครับอันเนี้ยถูกต้องตามหลักความเป็นธรรมและถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมที่ดีก็คือว่าเมื่อเราเอาผู้บริสุทธิ์เข้ามาดำเนินคดี นะครับเมื่อเราขังเขาไว้ในระหว่างสอบสวนระหว่างดำเนินคดีนะครับ แต่ต่อมาก็บอกว่าเขาบริสุทธิ์เราก็ปล่อยตัวไปเนี่ยนะครับเขาได้รับความเสียหายทนทุกข์ทรมานในระหว่างถูกคุมขังเนี่ยเขาควรได้รับการเยียวยาตามหลักความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับและมันจะดูแปลกมากเลยก็คือว่าเออถ้า ถ้าต้องเป็นจำเลยก่อนสิแล้วศาลยกฟ้องเนี่ยเราจะเยียวยาแต่ถ้ายังไม่ถึงขนาดเป็นจำเลยเราพบความจริงก่อนว่าเขาบริสุทธิ์และเราก็ยุติคดีในชั้นอัยการหรือชั้นสอบสวนก่อนในฐานะผู้ต้องหาเราไม่จ่ายคุณเพราะมันไม่เข้าเงื่อนไขกฎหมายผมว่ามันจะเกิดความแปลกประหลาดอย่างยิ่งก็คือว่าเราไปเยียวยาคนที่เป็นจำเลยแต่คนที่อยู่สถานะแบบเดียวกันเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนกันเป็นแพะเหมือนกันแต่ถูกยุติคดีก่อนกลับไม่ได้รับการเยียวยานะครับอันนี้ในเชิงกฎหมายผมว่ามันเป็นเป็นแนวคิดที่ดีมากๆในการขยายการเยียวยาแพะตั้งแต่ในชั้นผู้ต้องหานะครับ สอดคล้องอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับเหมือนที่ผมได้เรียนท่านทราบไปก็คือว่ากติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองปี หนึ่งเก้าหกหก ที่ประเทศไทยเป็นภาคีนะครับ เขาก็รับรองสิทธิมนุษยชนข้อนี้ให้กับประชาชนครับก็คือว่าประชาชนทุกคนนะครับที่ ที่เป็นแพะฮะสรุปง่ายๆไม่ว่าอยู่ในฐานะผู้ต้องหาหรือจำเลยและต่อมามีคำพิพากษาว่าเขาบริสุทธิ์หรือต่อมายุติคดีเขาว่าเขาบริสุทธิ์เนี่ยเขามีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาจากจากความเดือดร้อนที่เขาต้องไปถูกขังหรือต้องไปถูกถูกคุมขังในระหว่างดำเนินคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวร่างพรบฉบับเนี่ยที่ขยายการเยียวยาไปถึงผู้ต้องหาที่เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยเนี่ยยังสอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศเรื่องสิทธิมนุษยชนอีกด้วยครับ
ค่ะ สืบเนื่องจากคำถามเมื่อสักครู่นะคะค่ะในการจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายให้กับจำเลยในคดีอาญาค่ะได้กำหนดในร่างมาตราเก้าให้ศาลเป็นผู้พิจารณาเอ้ยโทษค่ะให้คณะกรรมการเป็นผู้พิจารณาแทนที่จะเป็นศาลนะคะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เห็นว่ามีความเหมาะสม อย่างไรคะ
เกิดข้อขัดข้องอยู่สองประการประการที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความลำบากเขาสองทีอะฮะศาลพิพากษายกฟ้องเสร็จใช่ไหมฮะก็ต้องมายื่นคำขอที่กรรมการนะครับซึ่งถ้าเขาไม่รู้สิทธิ์เขาก็ไม่ได้ขอเขาก็อดในการเยียวยาพวกนี้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับอันนี้คือข้อสังเกตการที่หนึ่งที่ ที่ถ้าให้ศาลพิจารณาไปเลยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของศาลเขาจะต้องจ่ายนะครับต้องมีพิจารณาในประเด็นนี้ว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับมันก็เป็นการบริการประชาชนที่ที่รวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนั้นประการที่หนึ่งประการที่สองนะครับก็คือว่า ผมว่าศาลเนี่ยนะครับ ที่รับฟังพยานหลักฐานทั้งโจทก์จำเลย และพิพากษายกฟ้องว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิดหรือยกฟ้องเพราะเหตุสงสัยว่าจำเลยผิดหรือไม่ผิดจึงยกประโยชน์และยกฟ้อง ศาลที่พิพากษาละครับอยู่ในจุดที่ดีที่สุดครับในการที่จะชี้ว่าควรเยียวยาหรือไม่ควรเยียวยาเขา เพราะเขาเป็นคนฟังพยานหลักฐานทั้งโจทก์ทั้งจำเลย ตรงกันข้ามนะครับท่านคณะกรรมการไม่ได้ฟังพยานหลักฐานนะ คณะกรรมการก็ดูเอกสารแล้วก็รับเรื่องมาแล้วก็ดูเอกสารดูสำนวนเขาไม่ได้เป็นคนฟังอ่ะเพราะฉะนั้น คณะกรรมการอาจจะผมใช้คำว่าอาจนะฮะอาจไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดในการชี้ว่าควรเยียวยาหรือไม่ควรเยียวยา คนที่อยู่ในจุดที่ดีที่สุดคือพวกศาครับท่าน เพราะนั้นพวกศาถ้า ถ้าเราสามารถปรับกฎหมายปรับร่างกฎหมายได้ว่าเรื่องการเยียวยาจำเลยเนี่ย ให้พวกศาที่พิพากษาคดีนะครับเขาเยียวยาไปเถอะไม่ใช่เขาเยียวยาเขาเป็นคนพิจารณาว่าจะเยียวยาหรือไม่ นะครับเขาอาจจะบอกว่าไม่เยียวยาก็ได้เพราะพวกศาท่านเห็นแล้วบอกว่า คนคนนี้มัน คนคนนี้เขา เขาเทาทำนองดำมากกว่าเราจะไม่เยียวยาก็ได้นะฮะหรือคนคนนี้ เป็นเทาแต่ว่าเป็นเทาในทำนองที่ศาลเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์อะนะครับก็เลยเยียวยาไปอันเนี้ยผมว่ามันก็จะจะทำให้กฎหมายของเราหรือร่างกฎหมายของเราเนี่ย ให้คนที่อยู่ในจุดที่ดีที่สุดก็คือพวกศาลที่พิพากษาคดี นะครับเป็นคนที่เยียวยามันก็จะทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นในการเยียวยาครับ
ประเด็นคำถามสุดท้ายค่ะท่านอาจารย์สำหรับร่างมาตรา สิบเอ็ด ค่ะที่มีการกำหนด ระยะเวลาในการ ยื่นขอรับค่าตอบแทนค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายค่ะโดยมีการขยายระยะเวลาจากหนึ่งปีเป็นสองปีค่ะท่านอาจารย์มองเห็นว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ
เห็นด้วยก็คือว่า ประชาชนหลายคนเขาก็ไม่รู้สิทธิ์เขาอะนะฮะกว่าเขาจะทราบกว่าเขาจะรู้มันก็เกินเวลาไปเพราะนั้นขยายเวลาไปเนี่ยเป็นเห็นด้วยสิ่งที่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับผมย้อนกลับประเด็นเมื่อสักครู่นิดหนึ่งได้ไหมฮะก็คือเราเพิ่มหมวดในการเยียวยาผู้ต้องหาที่ที่ยุติคดีใช่ไหมฮะ และถามว่าเราจะให้ใครเป็นคนพิจารณาให้ผู้ต้องหาใช่ไหมฮะ ซึ่งกฎหมายปัจจุบันก็คือให้กรรมการเหมือนเดิมใช่ไหมฮะเท่าที่ผมทราบ เออผมก็ว่าควรที่จะปรับให้สอดคล้องกับเรื่องศาลเมื่อกี้แหละถ้าเราให้ศาลเยียวยากรณียกฟ้องจำเลยก็ควรให้อัยการเป็นคนสั่งเป็นคนพิจารณาฮะว่าจะเยียวยาหรือไม่กรณีที่สั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาเหมือนกันครับ
ท่านอาจารย์มีประเด็นให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
วันนี้นะคะสำนักกฎหมายต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรปกป้องศรีสนิทนะคะที่ให้ความกรุณาสำนักกฎหมายในการให้สัมภาษณ์ ความเห็นที่มีคุณค่าทางวิชาการในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ